ถ้าไม่อยากเสียเงิน 25,000 รีบพาน้องแมวไปฝังชิปด่วนเลยค่ะตอนนี้กทมนะคะ
ตอน
ก็แบบมีนโยบายออกมาแล้วเนาะว่าใครที่มีสัตว์เลี้ยงให้น้องนำไปฝังชิปพี่สาวก็เลยพาโป่งแล้วก็น้องเม่านะมาโรงพยาบาลสัตว์จริงๆโป่งอะชอบมาที่นี่มากเลยนะ
วันนี้ แก
แต่เม่าอะไม่ชอบมาเลย งอนโป่งไปแล้วหนึ่งตุบอะวันนี้น้องก็อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ก็แบบมีไม่คุยบ้างแล้วก็หันหลังให้บ้างรักษาพยาบาลจริงๆอะเขามีฟรีนะคะ
ค่ารัก
ของกทมแต่คิวยาวมาก วันนี้ผมก็เลยมาที่คลินิกนะคะ พี่เสียไปประมาณ 500 เนาะแล้วก็มีเพื่อนด้วยอะตัวนี้ชื่อน้องแซดนะน่ารักมาก แต่ดูน้องกลัวสั่นแบบดุกดิกเลยผมชอบมาที่นี่เพราะรู้สึกว่าคนที่พาหมามาคลินิกได้เนี่ยจิตใจต้องระดับหนึ่งแล้ว ตอนแรกอะผมเข้าใจว่าการฝังชิปอะมันจะนานมาก แล้วก็ชิปมันก็จะตัวใหญ่ๆเนาะแต่คุณหมอเขาใช้วิธีการแบบแค่ฉีดแป๊บเดียวอะแกดูแล้วเม่ามันไม่ร้องเลยนะก่อนนี้นะคะจะมีผลวันเดือนมกรานี้แหละ ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะ ก็รีบไปลงทะเบียนเลย แล้วก็พาน้องแมวอะไปฝังชิปได้เลยนะคะ ถ้าน้องแมวเพ่นพ่านทำผิดกฎอย่างเงี้ยเรามีสิทธิ์เสียค่าปรับด้วยนะเนี่ยแกแมวของฉันยังมีใบเซอร์นะเด้ออย่าลืมเอาไปลงในระบบต่อด้วยนะ
เนี่ย